ก่อนรับฟังขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ กลางคืนของกรุงเทพมักไม่เคยเงียบสนิท เสียงเครื่องยนต์ยังคงไหลเวียนไม่ขาด แม้จะล่วงเลยเที่ยงคืน ถนนพระรามหกในคืนวันศุกร์ดูเหมือนถนนธรรมดาที่ผู้คนใช้กลับบ้าน ไม่มีอะไรชวนคิดว่าจะซ่อนเรื่องราวประหลาดใดไว้ ยกเว้น นอกจากคนที่เคย ขับผ่านแล้วได้เห็น ผมชื่อต้น เป็นฟรีแลนซ์ถ่ายภาพ เช่าอพาร์ตเมนต์ย่านจตุจักร ทำงานช่วงกลางคืนเป็นหลัก บ่อยครั้งต้องขับรถตระเวนไปถ่ายงานตามสถานที่เงียบๆ และกลับเอาเกือบตีสองตีสาม เส้นทางที่ผมใช้เป็นประจำคือทางด่วนพระรามหก เพราะตรงเชื่อมหลายจุดและรถน้อยกว่าเส้นใหญ่ คืนหนึ่งในปลายฤดูฝน ผมเพิ่งถ่ายงานวิวเมืองแถวบางซื่อ เสร็จงานตอนเกือบห้าทุ่ม ฟ้าเริ่มอึมครึม เมฆต่ำปกคลุมแสงจันทร์จนมองไม่เห็นเงา ตลอดทางขึ้นทางด่วนมีละอองฝนตกปรอยๆ เปิดปัดน้ำฝนจังหวะช้าๆ และเปิดเพลงแจ๊สคลอคลอในรถ ไม่มีลางบอกเหตุอะไรเลย จนกระทั่งผมขับขึ้นช่วงโค้งก่อนตรงไปพระรามหก ไฟถนนบางดวงกระพริบเหมือนกระแสไฟไม่เสถียร ผมสังเกตเห็นรถด้านหน้าหายไปหมด เหลือเพียงถนนเปล่าที่ทอดยาวตรงหน้า ทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังมีรถร่วมทางอยู่หลายคัน ความรู้สึกแปลกๆแทรกเข้ามา ไม่ใช่กลัว แต่เหมือนมีอะไรมองอยู่ ผมมองกระจกมองหลังและกระจกข้าง ทุกอย่างปกติดี ทันใดนั้นเอง ผมเห็นแสงไฟคู่หนึ่งสะท้อนในกระจกหลัง ไม่ใช่ไฟรถ เพราะมันอยู่สูงกว่าปกติ ผมหันมองออกไปตรงๆ กลับไม่เห็นอะไร ผมหัวเราะเบาๆให้ตัวเอง คงตาลายจากความเหนื่อยล้า จนกระทั่งเสียงวิทยุในรถที่ไม่ได้เปิดคลื่นใดไว้ ดังแทรกขึ้นมา พอแล้ว เสียงผู้หญิงแผ่วเบา เหมือนพูดใกล้ไมค์เก่าที่สัญญาณไม่เสถียร ผมสะดุ้งแทบเหยียบเบรก หมุนปุ่มวิทยุ ปิดเสียงทั้งหมด แต่จอเครื่องเสียงยังคงว่างเปล่า ไม่มีคลื่น แล้วก็เงียบไป ผมเริ่มรู้สึกว่าควรรีบขับให้ถึงทางลงให้เร็วที่สุด บนถนนช่วงตรงยาว ผมเริ่มมองเห็นเงาคนยืนอยู่ริมไหล่ทาง สวมชุดสีอ่อน ผมยาวสยายปกคล้า ยืนนิ่งไม่ไหวติง ไม่มีคนเดินบนทางด่วน ผมพึมพำ ขับผ่านไปช้าๆ ชะลอรถโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรง ผมเหลือบตามองออกไปอีกครั้ง แต่เงานั้นหายไปแล้ว คิดว่าคงเป็นเสาไฟหรือป้ายโฆษณาที่ตาเบลอไปเอง พอถึงช่วงทางโค้งก่อนลง ผมเห็นรถกระบะคันหนึ่ง จอดเปิดไฟฉุกเฉินอยู่ชิดขอบถนน ไฟหน้ารถเปิดพรึบสว่างจ้า ประตูฝั่งคนขับเปิดค้าง มีผู้หญิงยืนอยู่ข้างรถ เหมือนกำลังโบกมือเรียกรถ ผมชะลอความเร็วโดยสัญชาตญาณ เธอผอมบาง ผิวซีดขาวผิดปกติ ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกับกระโปรงยาวสีเทา ท่ายืนตรง แขนข้างหนึ่งยกขึ้นชี้ไปข้างหน้า แต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกหนาววาบ คือเธอไม่โบกมือเข้าหา เธอชี้ไป ด้านหน้า เหมือนบอกให้ผมดู ผมมองตามปลายนิ้วนั้นไป เห็นถนนว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย พอหันกลับมามองเธออีกครั้ง ข้างทางว่างเปล่า รถกระบะก็ไม่มี ไฟฉุกเฉินที่กำลังกระพริบ ดับหาย เหมือนภาพทั้งหมดถูกลบออกจากฉากจริง ถนนกลับมาโล่งเหมือนเดิม ผมเร่งเครื่องทันที หัวใจเต้นแรงจนหายใจไม่ทัน พอถึงอพาร์ตเมนต์ ผมจอดรถมือไม้สั่น นั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นนานเกือบสิบนาที ก่อนตัดสินใจกลับห้อง คืนนั้นผมนอนไม่หลับ สิ่งเดียวที่ติดอยู่ในหัวคือ ดวงตาของผู้หญิงคนนั้น ตอนเธอมองมาที่ผม มันไม่ใช่สายตาขอความช่วยเหลือ เป็นสายตาเตือน วันรุ่งขึ้น ผมเล่าเรื่องให้พีทเพื่อนสนิทฟัง พีททำงานกองถ่าย เป็นคนขี้กลัวแต่ชอบฟังเรื่องผี พอผมพูดคำว่า ทางด่วนพระรามหก พีทหยุดกินกาแฟกลางคัน มึงก็ไปเจอเข้าแล้วสินะ ผมขมวดคิ้ว เจออะไรวะ พีทค่อยๆ วางแก้วลง ที่นั่นมีเรื่องเล่ามานาน ผู้หญิงที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุตอนกำลังก่อสร้างทางด่วน วิญญาณยังวนเวียนอยู่ ชอบโผล่มาชี้ทางให้คนที่ขับผ่านช่วงดึก ชี้ทางอะไร พีทมองผมด้วยสีหน้าเคร่ง เขาบอกว่า ถ้าเธอชี้ให้ใครดู ไม่ใช่จะช่วย แต่เหมือนการเลือก ผมกลืนน้ำลาย เลือกอะไร พีทกระซิบ เลือกเหยื่อแทนตัวเอง คำพูดนั้นทำให้ผมนั่งนิ่งเหมือนถูกแช่แข็ง เพราะสิ่งเดียวที่ผู้หญิงคนนั้นทำกับผม คือ ชี้ทางไปข้างหน้า พีทเสริมต่อเบาๆ แต่คนที่รอดมาได้ มักจะมีบางอย่างตามติดไปด้วย อย่างฝันซ้ำๆ หรือเสียงเรียกกลางคืน ผมไม่ตอบ เพราะคืนนั้นเอง ขณะผมเข้านอน เหนือความเงียบของห้อง มีเสียงผู้หญิงกระซิบใกล้หู พอแล้ว เหลียวกลับไม่ได้แล้ว หลังจากได้ยินเสียงกระซิบคืนนั้น ผมไม่ได้ลุกหนีหรือคว้าผ้าห่มมาคลุมโปงหัวอย่างในหนังผีแบบที่เคยดู สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ ผมนอนนิ่ง รู้สึกเหมือนร่างกายถูกกดไว้ด้วยน้ำหนักที่มองไม่เห็น หูยังได้ยินเสียงหายใจของใครบางคนอยู่ใกล้มาก ใกล้เสียจนรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆผ่านแก้ม แต่เมื่อผมรวบรวมแรงขยับตัว ได้แต่พลิกหันไปมอง เสียงนั้นก็หายไป เหลือเพียงความว่างเปล่าในห้องนอน เงาจากโคมไฟนอกระเบียง ทอดยาวบนผนัง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ผมนั่งหอบหายใจอยู่นาน ก่อนจะเช็คเวลาที่โทรศัพท์ ตีสองครึ่งพอดี คืนนั้นผมเปิดไฟไว้นอน ก็ยังฝันถึงถนนยาวๆ บนทางด่วน เสาไฟเรียงเป็นแนวเหมือนไม่มีจุดสิ้นสุด และผู้หญิงคนเดิมยืนหันหลังให้ผม ผมตะโกนเรียกเธอ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดออกจากปาก ก่อนที่เธอจะค่อยๆหันมา เผยให้เห็นใบหน้าซีดขาว ดวงตาคู่นั้นจ้องมาอย่างว่างเปล่า ผมสะดุ้งตื่นพร้อมเหงื่อท่วมตัว รุ่งเช้าผมไปหาพีทที่สตูดิโอ ขอให้มันพาผมไปถามคนแถวนั้น ที่อาจรู้เรื่องตำนานทางด่วนบ้าง พีทรู้จักพี่ผู้ช่วยผู้กำกับ ชื่อลุงแป๊ะ คนเก่าคนแก่ที่เคยอยู่ย่านพระรามหกมากว่า สามสิบ ปี เรานัดเจอกันที่ร้านกาแฟใต้ตึกเก่า ลุงแป๊ะนั่งนิ่ง ฟังเรื่องทั้งหมดโดยไม่แทรกคำพูด เมื่อผมเล่าจบ ลุงถอนหายใจ เอ็งเห็นตรงช่วงโค้งก่อนลงใช่ไหม ผมพยักหน้า ตรงนั้นแหละ แรงที่สุด สมัยก่อนยังไม่เสร็จดี เกิดอุบัติเหตุบ่อย รถตก งานก่อสร้าง คนตายติดติดกัน มีผู้หญิงวัยทำงานคนหนึ่ง ถูกรถชน ตอนช่วยคนงานที่รถเสีย ร่างกระเด็นลงข้างล่าง ไม่มีใครช่วยทัน พีทถามเสียงเบา แล้วทำไมเธอถึงมาโผล่เฉพาะตรงนั้น ลุงแปะยกแก้วกาแฟขึ้นจิบ เขาว่ากันว่า ตอนเธอตาย เธอกำลังโบกรถขอความช่วยเหลือ ภาพสุดท้ายเลยติดค้างแบบนั้น แล้วเรื่องชี้เลือกเหยื่อล่ะครับ ผมถาม ลุงมองหน้าผมตรงๆ คนเล่าพูดต่อกันมาว่า ใครที่เธอชี้ใส่ไม่เกินเจ็ดวัน จะต้องมีเหตุให้กลับไปที่ตรงนั้นอีกครั้ง บางคนประสบอุบัติเหตุ บางคนขับหลง วนไปวนมาเหมือนโดนดึงดูด ผมรู้สึกเย็นวาบตามสันหลัง แล้วมีใครรอดไหมครับ ลุงพยักหน้า มี แต่ทุกคนบอกเหมือนกันว่า ต้องไม่ขึ้นทางด่วนเส้นนั้นอีก คำตอบนั้นดูง่ายเกินไป แต่สำหรับผมมันยาก เพราะงานถ่ายส่วนใหญ่ของผมต้องใช้เส้นทางนั้นเป็นหลัก คืนนั้นผมตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทาง ขับอ้อมเข้าเมือง รถติดกว่าเดิมเกือบครึ่งชั่วโมง แต่ผมก็ไม่แคร์ ผมนึกว่าหนีมันได้ จนกระทั่งสัญญาณ จี พี เอส บนมือถือค้าง แผนที่หมุนขวาง แล้วคำนวณเส้นทางใหม่ เสียงผู้หญิงในระบบนำทางดังขึ้น เลี้ยวขวา ขึ้นทางด่วนพระรามหก ผมรีบปิดเสียง นี่มันคงเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ผมฝืนขับตรงต่อไปตามจำได้ แต่ถนนเริ่มแปลกไป ไฟถนนลดลง รถรอบข้างค่อยๆหายไปทีละคัน เหมือนถูกดูดออกจากฉาก ป้ายบอกทางที่ผมเห็นด้านหน้า เขียนว่า ทางด่วนพระรามหก ผมเหยียบเบรกจนรถแทบหมุน ไม่ใช่ ผมไม่ได้เลี้ยว แต่ทุกอย่างชัดเจนเกินปฏิเสธ ผมอยู่บนทางขึ้นทางด่วนตรงหน้าอย่างเลี่ยงไม่ได้ หัวใจผมเต้นแรง เสมือนวนกลับเข้าไปในฝันเมื่อคืน ถนนเส้นเดิม เสาไฟเรียงยาวไม่รู้จบ พอรถไหลขึ้นสู่ช่วงโค้ง ผมเริ่มรู้สึกเหมือนอากาศในรถเย็นลง กระจกเริ่มมีไอฝ้าเกาะ ทั้งที่แอร์ไม่ได้แรงขึ้น แล้วผมก็เห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ริมทาง ท่าทางเดิม เสื้อเชิ้ตขาว กระโปรงยาว สีซีดจางเหมือนภาพถ่ายเก่า เธอไม่ชี้ แต่ยืนหันมามองผมตรงๆ ดวงตานิ่งสนิท ผมไม่ชะลอ คราวนี้ผมเหยียบคันเร่งผ่านไปทันที เงานั้นเลือนหายไปในกระจกมองหลัง ผมขับจนลงจากทางด่วนได้โดยไม่ย้อนกลับไปมองอีก แต่ผมรู้ดี เรื่องมันยังไม่จบ คืนนั้นผมกลับถึงห้อง เปิดไฟทุกดวงแล้วทรุดลงบนเตียง ในหัวได้ยินเสียงของพีทซ้ำๆ ต้องไม่กลับไป แต่ภาพผู้หญิงที่ยืนนิ่งมองมาไม่ยอมหายออกจากความคิด โทรศัพท์บนโต๊ะสั่นขึ้น ข้อความจากหมายเลขแปลก มีเพียงคำเดียว มาถูกทางแล้ว มือผมสั่น เพราะผมไม่เคยบอกใครเลยว่าคืนนี้ผมเผลอขึ้นทางด่วนพระรามหกอีกครั้ง หลังจากได้รับข้อความปริศนา ผมนั่งจ้องหน้าจอโทรศัพท์อยู่เกือบนาที ก่อนจะตัดสินใจโทรกลับ เสียงสัญญาณดังยาวติดกันสามครั้ง แล้วสายก็ตัด ไม่มีเสียงปลายทาง ไม่มีแม้แต่สัญญาณตอบรับ ผมลองพิมพ์ถามกลับไป ใคร ระบบขึ้นอ่านแล้ว แต่ไม่มีการตอบ ผมเริ่มถามตัวเองว่านี่อาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญ มีใครบางคนแกล้งเล่นตลก หรืออาจเป็นสแปม แต่ความรู้สึกในอกกลับไม่เชื่อคำอธิบายง่ายๆแบบนั้น คืนนั้นผมฝันอีกครั้ง ฝันว่าขับรถอยู่บนทางด่วนในช่วงก่อนฟ้าสาง ท้องฟ้ามีแสงเทาๆ ไร้ดวงอาทิตย์ ถนนด้านหน้าโล่งยาวเหมือนโลกหยุดหมุน รถของผมขับไปเรื่อยๆ แต่ไม่ว่ากดคันเร่งแรงแค่ไหน ก็ไม่สามารถผ่านพ้นช่วงโค้งตรงหน้าได้ ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงกลางเลน ผมบีบแตรแต่ไม่มีเสียง เธอเงยหน้าขึ้นมองก่อนจะพูดช้าๆ ถึงตาเธอ พาเรากลับ ผมสะดุ้งตื่นพร้อมเสียงหัวใจเต้นหนัก จอมือถือสว่างอยู่บนโต๊ะข้างเตียง มีข้อความใหม่เด้งขึ้น คืนนี้แหละ ผมโทรหาพีททันที เล่าเรื่องฝันกับข้อความที่เกิดขึ้นทั้งหมด พีทเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดว่า คงดีถ้าเราไปคุยกับลุงแป๊ะอีกรอบ บางทีคนเก่าแก่แถวนั้นอาจรู้ว่ามีคนเคย โดนเลือกแล้วแก้ไขยังไง เราไปหาลุงแป๊ะตอนเย็นวันเดียวกัน พอเล่าเรื่องทั้งหมด ลุงแป๊ะพยักหน้าช้าๆ มันเริ่มเข้าช่วงแล้ว ผมขมวดคิ้ว ช่วงอะไรครับ ช่วงที่เธอเริ่มดึงตัวเลือกเข้าหาตัวเอง คนที่ถูกชี้จะเริ่มฝันเห็นเหมือนกัน เกิดเหตุบังเอิญที่บังคับให้ต้องย้อนกลับเข้าใกล้จุดเดิม แล้วสุดท้าย ลุงหยุดพูด พีทถามแทน สุดท้ายยังไง หลายคนหายไป รถเจอจอดทิ้งไว้ริมทางด่วน บางคนเกิดอุบัติเหตุ บางคนไม่เจอศพอีกเลย หัวผมเริ่มมึน มันช่วยได้ไหมครับ ถ้าผมไม่ไปแถวนั้นเลย ลุงแป๊ะส่ายหน้า ตอนแรกช่วยได้ แต่ถ้าเลยระยะที่เขาเลือก มันจะหนีไม่ได้ง่ายๆ เพราะเธอจะเรียกมาเอง เรียกยังไง ลุงจ้องหน้าผมนิ่งก่อนตอบ ฝัน ความบังเอิญ หรือสถานการณ์ที่บังคับให้ต้องไป พีทจับแขนผมแน่น งั้นคืนนี้มึงอย่าออกจากห้องเลย ผมพยักหน้า ตัดสินใจเลื่อนทุกงาน พักอยู่ในห้อง เปิดทีวี เปิดไฟทั้งคืน ไม่คิดออกไปไหน ช่วงเกือบเที่ยงคืน ฝนเริ่มตกหนัก ไฟในตึกกระพริบวูบวาบสั้นๆ ก่อนจะกลับมาปกติ สัญญาณโทรศัพท์หลุด อินเทอร์เน็ตตัด เหลือเพียงความเงียบในห้องเช่าที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ผมพยายามนอนแต่หลับไม่ลง สุดท้ายก็เดินไปนั่งที่ระเบียง มองถนนด้านล่างที่รถแทบไม่มีผ่าน แล้วผมก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ ดังมาจากลานจอดรถด้านล่าง เสียงสตาร์ทคุ้นหู เหมือนเสียงรถของผมเอง ผมรีบลงไปดู รถซีวิกของผมจอดอยู่ที่เดิม ประตูปิดล็อกครบทุกบาน ผมลองกดรีโมท ไฟเลี้ยวกระพริบตอบตามปกติ หูฝาด ผมกำลังจะเดินกลับขึ้นตึก แต่โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นขึ้นมาเอง ไม่มีสัญญาณ แต่มันเปิดหน้าจอสว่าง มีสายเรียกเข้า เป็นเบอร์ของผมเอง ผมรับสายด้วยมือสั่น ในสายไม่มีเสียงพูด มีแค่เสียงลมและเสียงถนน แล้วก็เสียงผู้หญิงคนนั้น อย่าให้เรารอ จอมือถือดับสนิทในทันที ในขณะเดียวกัน เสียงเครื่องยนต์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ผมมั่นใจว่าไม่ได้หูฝาด รถของผมเครื่องติดเอง ไฟหน้าสว่างขึ้น ผมยืนนิ่งเหมือนถูกสะกด ประตูรถเปิดช้าๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เครื่องยนต์ยังเดินเบาเหมือนมีคนขับ ความคิดเดียวที่แทรกเข้ามาในหัวคือ เธอกำลังเรียกให้ผมไป ผมอยากวิ่งหนีแต่ร่างกายไม่ขยับ เพราะในใจเหมือนถูกดึงแน่นเข้าไปในรถคันนั้น และสุดท้าย ผมก็พบว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่หลังพวงมาลัย ไม่รู้เลยว่าไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ประตูรถปิดลงเอง เกียร์ถูกเข้าดีโดยไม่มีมือแตะ รถเคลื่อนตัวออกจากลานจอดอย่างช้าๆ ผมห้ามร่างกายตัวเองไม่ได้ พวงมาลัยหมุนไปตามถนน ทิศทางเดียวที่รถมุ่งหน้าไป คือเส้นทางขึ้น ทางด่วนพระรามหก รถแล่นออกจากลานจอดทั้งที่ผมไม่ได้แตะคันเร่ง ร่างกายเหมือนเป็นเพียงผู้ดู เห็นมือจับพวงมาลัยแน่น เห็นเท้ากดเบาๆบนคันเร่ง แต่รับรู้ชัดว่านั่นไม่ใช่การควบคุมจากสติของตัวเอง หน้าจอวิทยุยังคงมืดสนิท ไม่มีเพลง ไม่มีคลื่น มีเพียงเสียงเครื่องยนต์กับเสียงยางบดพื้น ไฟถนนด้านข้างไหลผ่านเหมือนฉากภาพยนตร์ที่ถูกเร่งความเร็ว ลมหายใจผมเริ่มสั่น หยุด คำพูดที่ออกจากปากเป็นเพียงเสียงแห้งๆ ที่ไม่สั่นสะเทือนบรรยากาศรอบตัว รถไม่ชะลอ ทางขึ้นทางด่วนพระรามหกปรากฏตรงหน้าเหมือนทุกคืนที่ผ่านมา แต่ความรู้สึกครั้งนี้แตกต่าง มันเหมือนกำลังถูกส่งคืนไปยังที่ที่ไม่ควรกลับมา ยิ่งรถไต่ระดับขึ้นสูง ความเย็นในห้องโดยสารก็เพิ่มขึ้น กระจกเริ่มเป็นฝ้าโดยไม่ทราบสาเหตุ ทันทีที่เข้าสู่ช่วงถนนตรงยาว ไฟในรถติดพรึบ ผู้โดยสารเบาะหลัง มีเงาใครบางคนนั่งอยู่ ผมหายใจแทบไม่ออก เงาสะท้อนในกระจกหลังเป็นรูปร่างผู้หญิง ผมยาวปิดหน้า ท่านั่งนิ่ง ไม่ขยับ ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของเบาะ ไม่ใช่คนเป็น ผมไม่กล้าหันไปมองตรงๆ ได้แต่มองผ่านกระจกซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณ คือใคร เงานั้นไม่ตอบ แต่ผมได้ยินเสียงเหมือนผ้าขยับ เสียงลมหายใจเบาๆ รถยังวิ่งต่อไป พอถึงช่วงโค้งที่เคยเห็นเธอชี้ทางครั้งแรก รถชะลอลงเองโดยไม่มีคำสั่ง เงาด้านหลังเคลื่อนไหว หญิงสาวขยับตัวเล็กน้อย ก่อนที่เสียงจะลอยผ่านมาใกล้หูผม ร่างผมแข็งทื่อ คุณ ตายแล้วใช่ไหม ผมไม่รู้ว่ากล้าถามคำถามนั้นออกไปได้ยังไง เราหยุดอยู่ตรงครึ่งกลาง เธอตอบ ระหว่างไปกับอยู่ ระหว่างรอความช่วยเหลือกับการถูกทิ้ง ภาพในหัวผุดขึ้นมาเอง รถก่อสร้างหยุดขวางถนน ไฟฉุกเฉิน ผู้หญิงวิ่งฝ่าสายฝนมาชะลอรถ และแสงไฟหน้าที่พุ่งเข้าชน คำว่าช่วยมันไม่เคยไปถึง คุณเลือกผมทำไม ผมถามเสียงสั่น เธอเงียบไปชั่วอึดใจ เราไม่ได้เลือก แต่เรารู้สึกได้ถึงคนที่มองเห็น ผมขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไง คนส่วนใหญ่ขับผ่านโดยไม่มอง บางคนมองผ่านไปเหมือนไม่เห็น แต่คนที่เห็นเราคือคนที่จิตมันใกล้กับเรา รถเริ่มชะลออีกครั้งโดยไม่รู้ตัว เรากำลังเข้าใกล้จุดโค้งเดิม ไฟถนนตรงนั้นสลัวกว่าจุดอื่น แสงสะท้อนบนพื้นถนนเหมือนผิวที่เปียกชุ่มอยู่เสมอ เราต้องการแค่มีใครรับรู้ว่า เรายังอยู่ น้ำเสียงไม่ได้โหยหา ไม่ดุร้าย มีเพียงความเหนื่อยล้า แล้วทำไมต้องดึงผมกลับมาที่นี่ เราไม่ได้ตั้งใจดึง เธอพูดเสียงแผ่ว แต่ความกลัวของเธอ มันเป็นเส้นทาง รถหยุดนิ่ง หน้าจุดที่เธอเคยยืนโบกมือ ผมเหยียบเบรกได้แล้วครั้งนี้ รถหยุดสนิท ถนนว่างเปล่า ไม่มีรถแม้แต่คันเดียว มีเพียงไฟถนนที่กระพริบเบาๆ เงาในกระจกหลัง จางลง เธอไม่ได้อยู่ตรงไหนอีก มีเพียงเสียงสุดท้ายที่ลอยอยู่ในรถ เราแค่อยากไม่หายไป แบบไม่มีใครจำ ความเย็นจางหายไปอย่างรวดเร็ว พอเหมือนหัวใจเริ่มเต้นเป็นจังหวะปกติ มือผมค่อยๆกลับมาขยับได้ ผมเหยียบคันเร่งอย่างรวดเร็ว ขับออกจากตรงนั้นโดยไม่หันหลังไปมองซ้ำ พอหลุดจากทางด่วน ทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิม รถเริ่มเต็มถนน เสียงเมืองคลื่นกลับมา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมจอดรถข้างทาง เปิดประตูอาเจียนออกมา ตัวสั่นอย่างห้ามไม่อยู่ โทรศัพท์สั่นในมือ ครั้งนี้เป็นสายจากพีท มึงอยู่ไหนต้น ผมออกมาแล้ว หลุดออกมาได้แล้ว ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง จบจริงเหรอวะ ผมมองกระจกมองหลัง เห็นเพียงเบาะว่างเปล่า ผมก็หวังอย่างนั้น แต่ในอกผมรู้ดี การรอดจากบางอย่างไม่ได้แปลว่าเรื่องมันจบ เพราะเสียงของเธอยังคงดังวนเวียนอยู่ในหัว เหมือนเงาที่ไม่ยอมจากไป หลังจากคืนนั้น ผมไม่ขึ้นทางด่วนพระรามหกอีกเลย แม้ต้องอ้อมไกล รถติด เสียเวลามากขึ้น ผมก็ยอม ทุกครั้งที่เห็นป้ายชื่อเส้นทางนั้น ดวงตาผมจะร้อนวูบขึ้นมา ความรู้สึกกลัวไม่ได้มาเป็นภาพร้ายแรงหรือเสียงประหลาด แต่มาในรูปของความทรงจำฝังลึก สายตาคู่หนึ่งที่ไม่ใช่สายตาขอความช่วยเหลือ แต่เป็นสายตาของคนที่ไม่อยากถูกลืม ผมนัดเจอพีทถี่ขึ้น เราจะเลี่ยงคุยถึงเรื่องนั้น เหมือนต่างคนต่างไม่อยากขุดมันขึ้นมาอีก ผมนึกว่าทุกอย่างคงค่อยๆจางหายไป จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะนั่งแต่งภาพที่ห้อง โทรศัพท์แจ้งเตือนจากคลาวด์รูป ระบบแจ้งว่ามีการ sync ไฟล์ใหม่เข้าโฟลเดอร์ทางด่วน ผมไม่เคยตั้งค่าอัปโหลดรูปชุดนั้นขึ้นคลาวด์เลย เมื่อกดเข้าไปดู หัวใจผมเหมือนหยุดเต้น มีภาพถ่ายหนึ่งภาพ ภาพถนนทางด่วนยามค่ำ ไฟถนนเรียงยาว แสงสลัวคลุมทั่วเฟรม และที่ไหล่ทางด้านขวา มีผู้หญิงยืนหันหลังอยู่ วันถ่ายถูกบันทึกเป็นคืนแรกที่ผมเจอเธอ แต่ผมจำได้ชัดว่า คืนนั้นผมไม่ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายอะไรเลย ผมขยายดูภาพทีละพิกเซล รายละเอียดชัดเจนกว่าที่สายตาผมเคยเห็น เสื้อเชิ้ตขาวเปื้อนรอยคล้ายคราบฝุ่นและหยดเลือดแห้งๆ กระโปรงยาวรุ่ยเล็กน้อยตามชายผ้า และปลายเท้าที่แตะพื้นเหมือนไม่เต็มฝ่าเท้า เธอยืนอยู่ตรงจุดโค้งพอดี ผมรีบโทรหาพีทให้มันมาดูภาพ สีหน้ามันซีดเผือด มึง รูปนี้ใครถ่าย ไม่รู้สิวะ ผมไม่ได้ถ่าย พีทจ้องภาพนิ่ง แต่มึงมีกล้องไง แล้วคลาวด์มันก็ซิงค์จากเครื่องมึง แต่ผมจำไม่ได้เลย คืนนั้นเรานั่งเงียบกันอยู่นาน พีทในที่สุดก็พูดขึ้น บางที อย่างที่เธอบอก เธอแค่อยากมีใครจำ การถ่ายรูปอาจเป็นวิธีหนึ่ง คำพูดนั้นทำให้ผมขนลุก แล้วถ้าผมจำเธอไปเรื่อยๆล่ะ เรื่องมันจะไม่จบเลยหรือเปล่า พีทถอนหายใจ แต่ถ้ามึงไม่จำเลย เธอก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรับรู้ เหมือนไม่เคยมีตัวตน คำตอบนั้นไม่มีด้านไหนถูกหรือผิด มีแต่ด้านที่หนักและเบาพอๆกัน วันต่อมาผมกลับไปหาลุงแป๊ะ พร้อมนำภาพให้ดู ลุงมองอยู่นาน ก่อนพูดว่า คนเจอบางรายไม่ได้ถูกพาไปตาย แต่ถูกทิ้งให้เป็นคนรับรู้แทน รับรู้อะไรครับ รับรู้การมีอยู่ ลุงชี้ไปที่ภาพ เธอไม่ได้ต้องการคนตาย เธอต้องการคนจำว่าครั้งหนึ่ง เธอเคยอยู่ ผมรู้สึกเหมือนทั้งอกโดนบีบ แล้วผมต้องทำยังไง ลุงยิ้มเศร้าๆ เลือกเองว่าจะเป็นคนเล่าเรื่อง หรือเป็นคนหนีมัน คืนนั้นผมเปิดโฟลเดอร์รูปทั้งหมดดูอีกรอบ พบว่ามีภาพชุดหนึ่งปรากฏขึ้นมาใหม่โดยไม่รู้ตัว เป็นภาพทางด่วนพระรามหกจากมุมต่างๆ บางภาพถ่ายเหมือนยืนข้างถนน บางภาพมุมสูงเหมือนยืนบนสะพาน ทุกภาพมีจุดร่วมอย่างเดียวกัน เธออยู่ในเฟรม ไม่ชัดเสมอไป บางภาพเป็นเพียงเงา บางภาพเห็นแค่ชายกระโปรง แต่เธอไม่เคยหายไปจากภาพเลย ผมเริ่มเข้าใจ ทุกครั้งที่ผมคิดถึง ผมได้กลับไปถ่ายภาพเหล่านั้น โดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่ร่างกายผมที่ไป แต่เป็นความทรงจำที่เดินทาง คืนนั้นก่อนนอน ผมเปิดรูปภาพสุดท้ายในชุด ภาพ ถนนว่าง ไม่มีเธออยู่ มีเพียงตัวอักษรสีขาวเล็กๆ ปรากฏตรงมุมภาพ ขอบคุณที่ยังจำ ผมวางโทรศัพท์ลง ครั้งแรกในรอบหลายคืน ที่ผมนอนหลับโดยไม่ฝันถึงทางด่วน แต่เสียงในหัวไม่เงียบลง มันยังคอยกระซิบเตือนผมอยู่เสมอ ว่าบางสิ่งยังไม่จบ เพราะคนที่จำยังคงมีชีวิตอยู่ และนั่นหมายถึงเรื่องราวของเธอยังไม่จบเช่นกัน หลังจากพบข้อความในภาพสุดท้าย ผมพยายามใช้ชีวิตให้เหมือนเดิมมากที่สุด ทำงาน ถ่ายภาพ ไปกลับอพาร์ตเมนต์ตามปกติ หลีกเลี่ยงเส้นทางพระรามหกอย่างเคร่งครัด ไม่เข้าไปเปิดโฟลเดอร์ภาพชุดนั้นอีก ผมกลัว กลัวว่าถ้าผมมองภาพเหล่านั้นบ่อยขึ้น ผมจะยิ่งผูกตัวเองไว้กับเรื่องราวที่ไม่ควรเกี่ยวข้อง แต่การหนีความจำไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้กลับมาในรูปของภาพตรงหน้า หรือเสียงกระซิบเฉียบคมอีกแล้ว เธอกลับมาในรูปแบบที่เบากว่านั้น เป็นความคิดผุดขึ้นมากลางดึก เป็นเงาผ่านตาเวลารถวิ่งผ่านไฟสลัว เป็นความรู้สึกเหมือนมีคนยืนอยู่นิ่ง ๆ อยู่ข้างถนน ทุกครั้งที่ผมขับรถผ่านเส้นทางใกล้เคียง ไม่มีอะไรน่ากลัวตรงๆ แต่ไม่มีอะไรปล่อยให้ผมลืมได้จริง ๆ ผ่านไปกว่าหนึ่งเดือน วันหนึ่ง ผมได้รับงานถ่ายภาพโปรเจกต์เล็กๆ ของเทศบาล ในหัวข้อถนนของความทรงจำ เป็นงานเก็บภาพเส้นทางสำคัญของกรุงเทพ มีภาพถนนสายเก่า สะพาน จุดตัดต่างๆ ในรายชื่อสถานที่มีชื่อหนึ่งที่คุ้นตา ทางด่วนพระรามหก ช่วงโค้ง ผมพยายามปฏิเสธงานนั้น แต่ผู้ว่าจ้างขอร้อง บอกว่าผมเป็นช่างที่รับงานไม่แพง และเคยถ่ายถนนสวยดี งานนี้เป็นโปรเจกต์เร่ง ต้องการคนไปเก็บภาพภายในคืนเดียว สุดท้ายผมยอมรับ คืนนั้นผมขับรถออกจากห้องโดยไม่บอกพีท ผมไม่อยากให้ใครรู้ว่ากำลังจะทำอะไร ในใจผมไม่ได้ตื่นกลัวเหมือนก่อน มีเพียงความนิ่งและความรู้สึกเหมือนกำลังกลับไปเจอคนรู้จักที่จากกันไปนาน เมื่อรถขึ้นสู่เส้นทางไฟสลัว เสาไฟเรียงเดิม ถนนโล่งเหมือนเคย ช่วงโค้งตรงหน้าปรากฏขึ้น ผมชะลอรถจอดชิดไหล่ทาง หยิบกล้องลงไปยืนข้างถนน ลมเย็นพัดผ่านเบาๆ ไม่มีร่างปรากฏ ไม่มีเสียง ผมยกกล้องขึ้นถ่ายตามหน้าที่ บันทึกมุมถนน แสงไฟ ถนนว่าง รถคันไกลๆที่แล่นผ่าน กดชัตเตอร์ครั้งสุดท้าย แล้วลดกล้องลง ตรงหน้า เธอยืนอยู่ ใกล้กว่าที่ผมเคยเห็นทุกครั้ง ใบหน้าไม่ได้ถูกปิดบังด้วยผม รอยซีดจางกระจ่างชัด ดวงตาไม่ว่างเปล่าอีกต่อไป มีเพียงความสงบ ไม่มีความน่ากลัว ไม่มีเสียงกระซิบ คุณยังมา ผมมาเล่าเรื่องของคุณ ผมตอบตามความรู้สึก เธอมองผมนิ่ง เราไม่อยากถูกลืม แต่เราไม่ได้อยากให้ใครติดอยู่แทน คำพูดนั้นทำให้ผมจุก ผมกลัวว่าการจำคุณจะทำให้คุณยังคงอยู่แบบไปไหนไม่ได้ การถูกจำไม่ใช่โซ่ตรวน เธอส่ายหน้า มันคือการยืนยันว่าเราเคยมีตัวตน และไม่จำเป็นต้องรออีก ลมรอบตัวอุ่นขึ้นเล็กน้อย เหมือนอากาศเริ่มเปลี่ยนกลับสู่สภาพปกติ เธอมองถนนยาวเบื้องหน้า ขอบคุณที่ไม่หนี แล้วเธอก็ค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าสายตา ไม่มีแสง ไม่มีควัน ไม่มีภาพสั่นไหว มีเพียงความว่าง เสียงรถคันหนึ่งวิ่งผ่านไกลๆ เมืองกลับคืนสู่ภาพเดิมเหมือนทุกคืน ผมยืนอยู่ตรงนั้นอีกครู่ก่อนจะเก็บกล้องกลับรถ เมื่อกลับถึงห้อง ผมเปิดคอมโหลดรูปทั้งหมด ภาพทางด่วนในโฟลเดอร์เดิมยังอยู่ครบ แต่ไม่มีเธอปรากฏในภาพใดอีกแล้ว รูปสุดท้ายที่ถ่ายตรงโค้ง เป็นถนนว่างเปล่า แต่ที่มุมล่างของภาพมีไฟสะท้อนเป็นรูปคล้ายเงาคนยืนอยู่จางๆ ไม่ชัดพอจะยืนยันอะไรได้ พีทโทรมาหาผมในคืนนั้น มึงโอเคไหม โอเค น่าจะจบแล้วล่ะ พีทเงียบไป แล้วเธอล่ะ ผมนึกถึงรอยยิ้มสงบคืนนั้น ผมคิดว่าเธอได้ไปในที่ที่ไม่ต้องรอใครอีกแล้ว หลังจากวันนั้น ผมยังคงถ่ายภาพถนนต่อไป บางคืนผ่านใกล้เส้นทางพระรามหก ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมองอยู่ไกลๆ แต่ไม่เคยเห็นเธออีกเลย อาจเพราะ ตอนนี้ไม่มีใครต้องชี้ทางให้ และไม่มีใครจำเป็นต้องรอให้มีคนมองเห็นอีกต่อไป เหลือเพียงเรื่องเล่าที่ถูกบันทึกแทนความจริง ว่าคืนหนึ่ง บนทางด่วนพระรามหก เคยมีคนยืนอยู่ และเคยมีใครสักคน เลือกที่จะจำ